สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ ก็ อ่า จะมา รีวิว <coughs> อย่าใช้ว่ารีวิว อ่า วันนี้มาบอกดีกว่า มาบอกวิธีว่า อ่า คุณจะทำยังไงให้ได้การรักษาได้ไวที่สุด เมื่อคุณเป็นโควิด ที่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คือช่วงนี้คนที่เป็นโควิดส่วนใหญ่ก็จะเป็นโอไมครอนนะครับ โอไมครอนซะส่วนใหญ่ก็คือเชื้อไม่แรงหรอก เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่ Hospitel นะ ผมก็มากับเจ้า ตัวเล็กผมแล้วก็ ภรรยาผมอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ย คืออย่างที่บอกว่าอาการมันไม่แรงอะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย อ่า มันก็ มันก็ทำให้เรา กังวลใจแล้วก็เหนื่อยแหละ ทีนี้การทำให้ได้ Hospitel ให้ได้เข้าการรักษาเข้าระบบการรักษาเร็วที่สุดภายในหนึ่งวัน วันนี้ผมมีเทคนิคมาบอกนะครับ ว่าจะทำยังไงให้หลังจากเรารู้เนี่ย และอีก วันหนึ่งเลยวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถเข้า Hospitel ได้ทันทีอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะ มาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ พอเราอ่า swab เราตรวจ เอ ที เค ตัวเองนะครับ แล้วเรา ขึ้นเป็นสองขีดนะครับ เมื่อเราขึ้นเป็นสองขีดปุ๊บ สิ่งแรกที่ที่คุณต้องทำเลยก็คือ เพื่อที่จะเข้าระบบโรงพยาบาลนะครับ คุณต้องหาทางไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาล นะครับ ทั่วไปนี่คือสิ่งที่คนทั่วไปทำกันก็คือ พอขึ้นเป็นสองขีดปุ๊บ หาทางไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เสร็จแล้ว ไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งต้องไปต่อแถวกับคนประมาณนัก ร้อยสองร้อยคนนั่นแหละ แล้วแต่โรงโรงพยาบาล เนี่ยความเสี่ยงมันอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณไม่ติด คุณจะไปติดตรงนี้ แต่ถ้าคุณ ติดแล้ว คุณก็ขึ้นสองขีดแล้ว คุณก็ไม่ต้องกังวล คุณก็ไปตรวจ ความเจ็บปวดก็คือ เมื่อคุณไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตามโรงพยาบาลที่มันฟรีเนี่ยครับ ผลที่คุณจะได้เนี่ย สมมุติว่าคุณตรวจ เอ ที เค ตอนเช้า แล้วมันขึ้นสองขีด คุณต้องรีบไป อาร์ ที พี ซี อาร์ กว่าคุณจะได้ตรวจก็ประมาณสักเที่ยง เที่ยง หรืออาจจะบ่าย หรืออาจจะเป็นรอบบ่ายก็แล้วแต่ นะครับ ผลที่คุณจะได้รับว่าคุณยืนยันว่าคุณเป็น โควิดเนี่ย ดีเทค เนี่ยติดเชื้อเนี่ย ก็คือ อีก อีกวันหนึ่งนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกวันหนึ่งคุณถึงจะได้รับเชื้อ แล้วเท่ากับคุณเสียไปแล้วนั้น หนึ่งวัน หนึ่งวัน คุณต้องไปนอนที่บ้านกับคนอื่นเสี่ยงต่ออีกหนึ่งวันนะ พอคุณได้ผลอีกวันหนึ่งก็คือวันที่สองคุณได้ผลมา คุณแจ้งโรงพยาบาลนะ คุณได้ผลละ โรงพยาบาลเขาก็จะถามคุณว่าคุณจะไปรักษาที่ไหน Hospitel ที่ไหน เขาก็จะให้คุณเตรียมกระเป๋า เตรียมเอกสารมา <coughs> แล้วก็ให้คุณเอ็กซเรย์หรือให้ยาคุณก็แล้วแต่ แล้วให้คุณเข้า Hospitel ในตอนเย็นวันนั้น เป็นไรลูก เบื่อ ในตอนเย็นวันนั้น เด็กก็เบื่อครับ สิบกว่าวัน ก็คือคุณส่วนใหญ่อะ ส่วนใหญ่จะต้องใช้ สองวันในการเข้า Hospitel แต่ทีเนี้ยเทคนิคของผมก็คือ หนึ่งวัน คุณจะได้เข้า Hospitel เลยนะครับ ก็คือผมแนะนำให้คุณไปที่โรงพยาบาล อ่า เทพธารินทร์นะครับ โรงพยาบาลเทพธารินทร์ อะไรลูก หิว เอาอะไรอ่ะ ครับ อ่า หลังจากคุณพบ พบเชื้อเรียบร้อยไปตรวจแล้ว ผลออก ผลแลบออกมาแล้วคุณเป็น สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือคุณจะต้องไปรักษาที่ Hospitel ของโรงพยาบาลนั้นๆที่คุณไปตรวจนะครับ ก็คือใช้เวลาประมาณสองวัน ทีนี้เนี่ยเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ ที่ ที่จำเป็นต้อง คุณต้อง คุณต้องรู้ และคุณต้อง คุณต้องเช็คก่อน ก็คือ ก็คือคุณต้องเช็คโรงพยาบาล
งั้นหนูไม่กิน
ที่ ที่เขากำกับดูแล Hospitel นั้น เช่น อ่า Hospitel Hospitel ที่เราอยู่เนี่ย โรงพยาบาลอะไรดูแล เพราะว่ามันมีผลต่อการรักษา แต่ละโรงพยาบาลรักษาไม่เหมือนกัน อย่าง อย่างของผมเนี่ยแฟนมาก่อนคนแรก หลังจากนั้นเจ้าตัวเล็กตามมา แล้วผมก็ตามมาอีกสองวัน ก็คือไล่ๆกัน ทีนี้ตอนออกก็จะออกไม่เท่ากัน ปย่าบอกหน่อยว่าตอนนี้สำหรับเด็กอายุหกขวบมีอาการยังไงมั่งลูก หนูเป็นอะไรมั่ง หึ เจ็บคอไหม
ไม่
ไม่เจ็บ พูดเพราะๆหน่อย ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บค่ะ
เอาเจ็บหรือไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เอาไอ
แต่ไอ
แต่ไอหน่อยๆ แล้วเวียนหัวไหม
ไม่
อ๋อ ก็ผมอะอาการผมก็คือเจ็บคออย่างเดียว นะครับ ก็คืออย่าลืมเช็คโรงพยาบาลที่กำกับดูแล Hospitel นั้นสำคัญมาก คุณต้องเช็คว่ามันคือโรงพยาบาลอะไร สำหรับผมเนี่ย โชคดีที่สุดก็คือ เราไปตรวจที่แลบเราไม่ได้ไปรอตรวจโรงพยาบาลฟรี เพราะคนมันเยอะมาก เราไปตรวจที่แลบ แต่แล้วก็มี แฟนอะคนแรกไปตรวจที่แลบแล้วก็มีเจ้าหน้าที่โทรมาว่าแบบคุณติดเชื้อนะให้หาโรงพยาบาลให้ไหม แล้วก็มีพี่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยหลายที่โทรติดต่อเข้ามา แต่โรงพยาบาลที่ดีแล้วก็ให้คำอธิบายที่ดีมากๆ นั่นก็คือ โรงพยาบาล อะไร ตัว อา โรงพยาบาลเทพธาริน นะครับ โรงพยาบาลเทพธาริน ก็คือมีพี่เขาแบบโทรมาติดต่อนะครับ ให้ข้อมูลแบบดีมากว่าต้องทำอะไรต่อไปต้องยังไงอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบ เสนอ อ่า Hospitel มาให้เราดูว่าเออตอนนี้ใกล้บ้านไหม แล้วก็อีกอย่างเราเป็นมุสลิมนะ Hospitel ที่เรา ที่เรามาก็คือแบบ เป็นมุสลิมด้วยอาหารเราก็ไม่ต้องห่วง นะครับ ก็คือโรงพยาบาลเทพธาริน ทีนี้ก็ ผมมีคลิปวิดีโอวันที่วันที่ผมไปเทพธารินนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแทรกให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง <coughs> แต่เทคนิคอะ ที่ที่ผมบอกนะว่าทำยังไงถึงจะจบภายในวันเดียวเข้าแล้วเข้าโรงพยาบาลเลย ก็คือผมอะ รู้ตัวก่อนอยู่แล้วนะเพราะลูกแฟนเป็นลูกเป็น ทีนี้พอเราตรวจพบเชื้อ ตอนเย็น ตอนกลางคืน แล้วเราต้องการที่อีกวันนึงเนี่ย เราจะอยากเข้า Hospitel เลย เราไม่อยากไปรอผลแลบสิบสองชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วค่อย อะไรอย่างเงี้ยนะ ค่อยมาเอ็กซเรย์อีก ค่อยมาอะไรอีกเนี่ย เราก็ ทำยังไงดีนะ เราก็ หาวิธี วิธีที่ดีที่สุดก็คือ อ่า คุณไปตรวจแลบนะครับ แลบชื่อ อ่าไม่เอาแขนหลบนี้หน่อยลูก แลบชื่อ Medical Line Lab นะครับ ผม search ให้ดูคุณดูหน้าจอคอมผมไปด้วย Medical
ผมไม่เห็น ไม่เห็นจะปี
เดี๋ยวปี เดี๋ยวปีจะเอาอันนี้ขึ้นให้เขาดูด้วย นี่ Medical Line Lab อยู่ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ คุณต้องไปก่อน แปดโมงเช้า มันจะเป็นเต็นท์ที่เราพาแม่ไปจำได้ปะลูก อืม คือถ้าคุณไปก่อน แปดโมงเช้า ผลคุณจะออกประมาณบ่ายโมง ไม่เกินบ่ายสอง หลังจากคุณรู้ผลเนี่ย พอคุณตรวจเสร็จเนี่ย แปดโมงเช้าเนี่ยคุณตรวจเสร็จนะ คุณรีบ โทรติดต่อที่โรงพยาบาล อ่าเทพธารินเลย นะครับ หรือโรงพยาบาลอื่น โรงพยาบาลไหนก็ได้ที่ที่คุณคิดว่าแบบคุณ คุณชอบ คุณถูกใจโรงพยาบาลนี้ ถูกใจ Hospitel นี้ คุณก็ติดต่อไปเลย ว่าคุณไปตรวจแลบมา แต่คุณตรวจ เอ ที เค มันขึ้นสองขีดแล้ว หลังจากนั้นเนี่ย คุณก็ <coughs> หลังจากนั้นคุณก็พอผลออกตอนบ่าย คุณรีบแจ้งเขาไปว่า อ่าผลออกมาแล้วเป็นแล้ว อ่าแล้วคุณก็อ่า รีบดิ่งเข้าไปที่โรงพยาบาลเขาเลยนะครับ อย่างโรงพยาบาลเทพธารินเนี่ยที่เราชอบเนี่ยคือ อย่างที่บอกว่าแบบ แฟนผมเป็นคนแรก ลูกผมเป็นคนที่สอง ผมเป็นคนที่สาม วันที่แฟนผมเข้าเนี่ย การการนัดแนะ การขั้นตอนการดำเนินงานมันมันดีมากนะครับ มาถึงโรงพยาบาล คุณมีผลแลบมาแล้วมาถึงโรงพยาบาลปุ๊บอ่ะคุณลงไปเอ็กซเรย์ คุณเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บ คุณเอากระเป๋ามาเลยแล้วคุณดิ่ง พอผลเอ็กซเรย์ออกคุณรับยานะครับ รับยาหนึ่งถุง เป็นแบบนี้ รับยาเสร็จปุ๊บคุณได้ยาแล้วคุณเข้า Hospitel ทันทีนะครับ ก็คือคุณจะได้เข้า Hospitel ภายในหนึ่งวันอย่างที่ผมบอกนะครับ คุณได้แน่นอนถ้าคุณทำตามนี้นะ แล้วโรงพยาบาลนี้นะ โรงพยาบาลอื่นผมไม่รู้ นะครับ ก็คือ แล้วพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ตรง เขาเรียกว่า เอ อาร์ ไอ
แม่จ๋าแม่
คลินิกนะครับ ที่โรงพยาบาลเทพธารินทร์อยู่ที่ลานจอดรถชั้น หก บี ชั้น เจ็ด เอ พี่ที่อยู่ตรงนั้น ทุกคนน่ารักหมดเลยนะครับ คือแบบการบริการการอะไรดีมาก คือหลังจากที่แฟนผมเข้าไปก่อนนะ แล้วผมอยู่กับลูกสองคนเนี่ยนะ อ่า เราก็วางแผน <coughs> เราก็วางแผนว่า
เขาไปไปใหม่เนี่ย
ว่าเราจะ
เอานี่
ทำยังไงกับลูกดี เราเก็บของรอหมดแล้วเนี่ย เราก็อยากได้ผลเร็วมาก เพราะตอนนั้นลูกตรวจผลแบบฟรี ต้องรอแบบรอข้ามคืนอะไรเงี้ยครับ ข้ามวัน ก็
เริ่มเล็กคือ
เลยต้องตามผลพี่เขาตลอดทั้งคืนนะครับ ตีหนึ่งเขายังโทรมาบอกผมอยู่เลย ตีหนึ่งเขายังไลน์มาบอกผลยังอะไรยังตามผลกันอยู่เลย แสดงว่าเขาทำงานแบบดึกมากอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอแบบ เรารู้ผลชัวร์แล้วว่าอ่ะลูกติดปุ๊บ คือลูกผมติดก่อนผมไม่ติดตอนแรก พอลูกติดปุ๊บเนี่ย ตีหนึ่งเนี่ยไลน์บอกผลเนี่ยเช้าเช้าเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ยมีคนโทรมานัดทันทีว่าอ่ะเราต้องทำอะไรต่อเอาลูกมาเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์เสร็จเราส่งลูกที่โรงพยาบาลคือ
ด้วย
คือทุกอย่างมันเป็นขั้นเป็นตอนหมดเลย ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอผมได้เข้า Hospitel นะผมก็เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูตอนนั่งรถมา เข้ามาแล้วห้องเป็นยังไงบ้างบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวแทรกไปดูคลิป แต่อันนี้คือถุงยาเนาะ ว่าได้อะไรมาบ้าง ถุงยาทั้งหมด ก็จะมีเอกสาร ฟาวิ <coughs> ฟาวิพิลาเวีย ก็เป็นสองชุด ชุดแรกเก้าเม็ด แล้วก็มีแมสให้มาถุงหนึ่ง มีฟาวิชุดแรก ยาแก้ไอ ยาแก้แพ้ พารา เครื่องวัดอุณหภูมิ ที่วัดออกซิเจน มีอะไรอีกวะเธอ เราอะต้อง อ้อ มี ยาแก้ไอด้วย ให้มาสองขวด สองสามวันแรกมันจะไอหน่อย ก็คือ อ่า ออกซิเจนน่ะ เราต้อง ตรวจให้เขาเช้ากับเย็น อาหารมาส่งสามมื้อเช้ากลางวันเย็น ถ้าเราจะสั่งเองก็สั่งได้ มีน้ำให้ กี่แพ็คนะเธอ สามแพ็คเหรอ ห้องละสามแพ็ค นะ ก็ ก็ถือว่าแบบดีมากอ่ะ ดีมากๆ ในห้องห้องน่าจะเห็นแล้วเนาะ คือของผมมาเป็นห้องแบบ อันนี้ห้องห้องผมที่มาทีหลังนะ ห้องผมที่มาทีหลัง แต่ว่ากุญแจห้องเนี้ย ทิ้งไว้ที่แฟนผมตั้งแต่แฟนผมมาวันที่สองแล้วอ่ะ เหมือนเหมือนโรงพยาบาลรู้ว่าไม่รอดแน่อะ อันนั้นก็คือลูกกับแฟนอยู่ห้องนั้น ประมาณนี้เลยนะห้องอ่ะ น้ำก็มีให้ ก็อันเนี้ยอย่าว่าแต่เขารู้เลยว่าเขาจะผมจะติดหรือเปล่า ผมก็รู้ตัวเองนะ ขนมเนี่ยผมก็ส่งมาก่อนด้วย ส่งมาให้ลูกให้แฟนส่งมาเรื่อยๆอ่ะ อันนี้อาหารเช้ามาแล้ว ก็คือชื่อห้องนี้เป็นผมกับลูกอยู่ด้วยกัน ก็จะได้อาหารเช้าสองชุด วันนี้เป็น เหมือนจะเป็นข้าวต้มนะ อ่า เป็นข้าวต้ม ข้อเสียอย่างเดียวที่เจอก็คือแบบ มันไม่มีที่อุ่นอาหารนะ เนี่ยเห็นไหม มุสลิมอย่างเราสบายนะครับ มันไม่มีที่อุ่นอาหารนะ มันก็เลยจะแบบเบื่อๆ มีการน้ำร้อนให้
ไม่หนูไม่เอา
น้ำ <coughs> ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลย อยากรู้อะไรอีกนะ ก็ ก็ ก็ทักมาถามได้ ผมจะพยายามขึ้น ก็อยากรู้อะไรอีกก็ทักมาถามได้นะครับ คอมเมนต์มาถามได้ยินดีตอบนะครับ ก็สำหรับ อ่า เธอเธอเราเราขึ้นเบอร์โทรพี่เขาได้ปะ ที่โรงพยาบาลเทพธารินอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ น่าจะได้มั้งไลน์แอด
ก็เดี๋ยวจะขึ้น ไลน์ แอดของพี่ที่เป็น อาอาจารย์อาจารย์หมอนะครับ โรงพยาบาลเทพธารินที่ประสานคนที่ประสานกับเราเนี่ยเป็นระดับอาจารย์หมอเลย คือแบบดีมากนะครับ ขอบขอบคุณมาก นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่พยาบาลที่อยู่หน้า หน้า เอ ไอ คลินิกนะครับ ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องประกงประกันอะไรเงี้ยครับ ชื่อชื่อพี่ปาที่ที่ผมบอกว่าคุยกับผมถึงตีหนึ่งเรื่องกำหนดการเรื่องอะไรเนี่ย อันนั้นก็อีกคนหนึ่งขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไลน์ไว้ให้ ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ใครเป็นติดต่อพี่สองคนนี้ผมรับประกันไม่ผิดหวังนะครับ วันเดียวคุณได้เข้า Hospitel แน่นอนนะครับ แล้วก็ แนวทางการรักษาชัดเจนนะครับ ก่อนคุณเข้ามา ก่อนคุณเข้ามาโรงพยาบาลคุณจะได้เอ็กซเรย์ก่อนแล้วถือยาเข้ามา คือ เรียกว่าแบบดีอะครับ ดีจริงๆ ส่วนอ่า Hospitel ที่ผมมาอยู่นะ ก็จะชื่อว่า อ่า อะไรนะ โรงแรม ไซเซ เซ โฮเทล อยู่เทอยู่เส้น อ่า นี่แหละ อยู่เส้น อ่า ศรีนครินทร์ครับ ก็เนี่ยหน้าตาโรงแรมเป็นอย่างนี้เลย เป็นอย่างนี้เลย ห้องพักก็คืออย่างนี้เลย แต่ส่วนอาหารเขาปิดนะ เราเราเข้าไปไม่ได้จะปิด ผมมีคลิปให้ดูด้วยตอนผมขึ้นลิฟต์มา เดี๋ยวผมแทรกให้ดูนะครับ ลองไปดู
ลูกแน่มากเลย
วันนี้ก็ประมาณนี้ ใครสงสัยอะไร อยากรู้อะไรเกี่ยวกับ
จ้า
การติดต่อหา Hospitel นะครับ คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวมาตอบให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากกด Subscribe กดแชร์ไปให้ด้วยนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์กับคนอื่นนะครับ ขอบคุณมากครับ